ข่าวร้อนแรงแห่งปี เปิด ห้า อันดับข่าวบันเทิงที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียกได้ว่าในปีนี้มีข่าวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย แถมยังเป็นกระแสวิจารณ์กันไปทั่วบ้านทั่วเมือง จะมีข่าวบันเทิงเรื่องไหนที่แซ่บและกลายเป็น Talk of the Town หนักมากในที่สุดในปีนี้ ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ ห้า แฮชแท็กแบนลูกหนัง จากโลกโซเชียลกรณีที่ลูกหนังเดบิวต์ที่เกาหลี กลายเป็นประเด็นฮอตบนโลกออนไลน์อยู่หลายวัน สำหรับแฮชแท็กแบนลูกหนัง ซึ่งก็คือลูกหนังศีตลาวงกระจ่าง ลูกสาวของนักแสดงผู้ล่วงลับอย่างตัวศรัณยู และเปิ้ลหัทยา โดยหลังจากไปเรียนและเป็นศิลปินฝึกหัดที่ประเทศเกาหลีใต้ ในที่สุดเธอก็ได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในไอดอลวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของวงเกาหลีอย่างวงไฮคี แต่หลังจากที่ต้นสังกัดเปิดตัวลูกหนังศีตลาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ส่งผลให้แฮชแท็กศีตลาทะยานพุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์ไทยทันที โดยกระแสวิพากษ์วิจารณ์ได้กล่าวถึงประวัติและพฤติกรรมในอดีตของเธอ โดยโยงเข้ากับเรื่องของการเมืองที่พ่อของเธออย่างตัวศรัณยูเคยเป็นอดีตแกนนำกปปส.ทำให้เกิดกระแสต่อต้านและขอให้ต้นสังกัดพิจารณาเลือกการเดบิวต์ของลูกหนังศีตลา หลังจากนั้นไม่นานต้นสังกัดก็ได้แถลงข่าวว่าไม่ได้ปลดลูกหนังศีตลาออกจากค่ายและยังเป็นสมาชิกวงไฮคีเหมือนเดิม โดยชี้ว่าการกระทำของผู้เป็นพ่ออยู่เหนือความรับผิดชอบของลูกและลูกยึดคุณพ่อเป็นแบบอย่างในฐานะผู้ปกครองพร้อมวอนให้ทุกคนช่วยสนับสนุนศิลปินต่อไป ซึ่งหลังจากที่ต้นสังกัดออกมาแถลงแม้จะเกิดกระแสไม่พอใจอยู่บ้าง แต่ก็เป็นอันจบดราม่าแฮชแท็กแบนลูกหนังไปโดยปริยาย อันดับที่ สี่ พิมรี่พาย จากแม่ค้าออนไลน์สู่วิถีช่วยเหลือสังคม เรียกได้ว่าเป็นปีของเธอจริงๆ สำหรับสาวแกร่งคนนี้อย่างพิมรี่พาย แม่ค้าออนไลน์ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค โดยไลฟ์สดครั้งหนึ่งก็มีผู้เข้าชมหลักแสนคนขึ้นไป โดยจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอโด่งดังเป็นพลุแตก มาจากการช่วยเหลือและหยิบยื่นน้ำใจให้คนไทยอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งหลายครั้งก็ทำให้เกิดกระแสดราม่า เช่นครั้งที่เดินทางไปสร้างแผงโซลาร์เซลล์ให้หมู่บ้านที่ห่างไกล ช่วยเหลือบ้านพักคนชรา หรือติดไฟให้กับชุมชนแออัดที่จุดประเด็นให้โลกออนไลน์ตั้งคำถามว่าการช่วยเหลือดังกล่าวนั้นควรมาจากใครกันแน่ ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตามบทบาทแม่ค้าของพิมรี่พายก็ต้องพบเจอกับอุปสรรคเช่นกัน ทั้งประเด็นกล่องสุ่มเครื่องสำอางราคา หนึ่งแสน บาท และล่าสุดคดีหมอเถื่อนที่คลินิกเสริมความงามของพิมรี่พายที่ตึงเครียดถึงขั้นมีการตั้งค่าหัวแจ้งจับจนเจ้าตัวนั้นต้องออกมาไลฟ์ชี้แจงพร้อมขอโทษผู้เสียหายที่มีจำนวนมากนั่นเอง อันดับที่ สาม หนุ่มกรรชัย กับบทบาทพิธีกรที่กลายเป็นกระบอกเสียงให้คนไทย เรียกได้ว่ากลายเป็นบุคคลแห่งปีที่ไม่พูดถึงไม่ได้ สำหรับคนบันเทิงมากความสามารถอย่างหนุ่มกรรชัย กับบทบาทพิธีกรข่าวแห่งรายการโหนกระแส รายการที่นำเสนอเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสมาตีแผ่ในแง่มุมต่างๆ โดยเนื้อหาที่เข้มข้นกับการตั้งคำถามแทนคนในสังคมได้อย่างโดนใจและตรงไปตรงมา จนบางครั้งอาจได้คำตอบที่ฟังแล้วต้องร้องอุ๊ยทำให้รายการได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และดูเหมือนว่าไม่ว่าเขาจะหยิบจับประเด็นอะไรก็ล้วนได้รับความสนใจ ราวกับเป็นกระบอกเสียงของสังคมก็ว่าได้ เรียกได้ว่าเรื่องไหนที่ถึงมือหนุ่มกรรชัย แน่นอนว่าจะไม่ถูกทิ้งให้หายเงียบอย่างแน่นอน อันดับที่สอง จบสัมพันธ์คู่รักขวัญใจมหาชน เวียเบลล่า เรียกได้ว่าช็อกวงการบันเทิงกับข่าวลือหนาหู ปิดตำนานรักหวานข้ามช่อง เก้า ปี สำหรับคู่ของเบลล่ารานีและเวียศุกลวัฒน์ที่สร้างความสงสัยถึงสาเหตุการจบรักครั้งนี้อยู่สักพัก จนกระทั่งสาวเบลล่าได้ออกมายืนยันว่าเลิกกันจริง เหลือเพียงแค่สถานะพี่น้องที่ดีต่อกัน พร้อมยืนยันอีกว่าไม่มีมือที่สามแน่นอน แต่ชาวเน็ตก็ยังคาใจขุดหาต้นตอการเลิกลา ซึ่งทำเอาสาวรุ่นน้องอย่างพลอยภัทรากรโดนโยงเข้ามาเป็นมือที่สามโดนทัวร์ลงหนักจนสาวพลอยต้องออกมาฟ้องกลับสื่อที่บิดเบือน ก่อนจะถึงคราวหนุ่มเวียออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการเลิกครั้งนี้ตกลงร่วมกัน พร้อมบอกมีสาวคนคุยใหม่แล้ว move on ไวจนกลายเป็นดราม่าตามมาไม่รู้จบ ทิ้งทวนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง อันดับที่หนึ่ง ลิซ่า และผลงานเดี่ยวอัลบั้มแรกอย่างลลิสา เรียกได้ว่าเป็นปีทองของเธอจริงๆ สำหรับสาวลิซ่าลลิสามโนบาล สมาชิกวง แบล็คพิงค์ กับความสำเร็จครั้งใหญ่อีกครั้ง หลังปล่อยซิงเกิลอัลบั้มแรกอย่างลลิสา สาแก่ใจแฟนคลับที่รอคอยมานาน สร้างความฮือฮาด้วยการนำวัฒนธรรมไทยมาประยุกต์ใน เอ็ม วี สู่สายตาคนทั่วโลก และปังอย่างต่อเนื่องกับเพลง Money ที่ทำลายสถิติทะลุ สองร้อย ล้านวิว สร้างปรากฏการณ์ศิลปินหญิงจากวงการเพลงเคป๊อปที่ใครก็ฉุดความฮอตของเธอไม่ได้ ตามด้วยกระแสลูกชิ้นยืนกิน fever หลังเธอออกมาให้สัมภาษณ์อาหารที่ชอบนั่นเอง